สวัสดีค่ะ
ครับครับ
คุณพ่อมัคคทายกนะคะ
สวัสดีครับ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 
เอาคุณพ่อครับฝากฝากไม้ใส่ข้อเสือนะครับ
อืม
เหน็บเหน็บเลยครับมันมีมองบีบอยู่ครับบีบอยู่ข้างบนบีบครับเออกระเป๋าเสื้อ
นะครับงวดก่อน
ครับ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 
งวดก่อน
แต่ว่ามีมีเจ้าที่จะเล่นวิ่งบ่
มีครับมี
มีอยู่ค่ะ
มีอยู่
ค่ะ
เออเออเอาเอาเอาเออเฮาเฮาต้องวิ่งไปน้ำเลย
ไข่มาโดดจ้า
คันในเมื่อว่าในเมื่อว่าคันบ่เข้าคู่กันนี่ วิ่งนี่บ่พลาดแน่นอน
เลขสำหรับเลขวิ่งมันบ่ค่ะพ่อ
เออ วิ่งนี่บ่พลาดแน่นอนเลยล่ะ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาคุณพ่อโศกหมานบ่ค่ะ ถูกบ่
ก็คือกัน <laughs> เออ
วิ่งว่าพลาดสิครับ
ถ้าวิ่งนี่บ่พลาด เอา
คันวิ่งบ่พลาด
ถ้าวิ่งนี่บ่พลาดเลยแต่ว่าขั้นเครื่องงวดนี้มั่นใจว่าจับคู่ให้ให้เข้ากันอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นสิมานำกันบ่คือกันนั่นล่ะคืองวดเมื่อแล้วนี่เนาะมั่นใจว่าสิมาเข้าคู่กัน แต่ว่ามันบ่เคยมาคู่กันนี่ล่ะนี่ล่ะได้บอกว่ามันจะบ่มาเข้าคู่กันเด้เออ แต่ว่าถ้าวิ่งนี่บ่พลาด
ถ้าเลขตัวเดียวนี่แน่นอนตี
แม่นถ้าเลขตัวเดียวนี่คิดว่าบ่พลาดแท้แน่นอนเลยล่ะ
ครับ
เออมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อม
ค่ะ
ว่าถ้าเลขตัวเดียวเด้อเออ
เลขวิ่งนี่มันใจ
มันใจคัก มันใจคักงวดว่าหันก็มันใจคักจนได้บอกว่าทิมบ่ได้แน่นอนคือสองกับหานทิมบ่ได้เด็ดขาดก็ยังบอกอยู่เนาะเอองวดนี้ก็ก็คิดว่าบ่ให้ทิมคือกันน่ะเอาระวางระวางสองตัวนี้ทิมบ่ได้คือกันนั่นล่ะงวดนี้เนาะเอาเอาเอาให้มันใจเลย
ค่ะ
อืมถ้าเพิ่นบ่มาคู่กัน เพิ่นสิไปตัวเดียวนี่ คือบอกว่าวิ่งนี่บ่พลาดแน่นอนงวดนี้ก็ได้เอาคันเพิ่นสิบ่มาคู่กัน ถ้ามาคู่กันนี่คือเพ่งตัวเดียวเลย
สำหรับวิ่งนี่ว่ามันผิดจักเทียนบ่
บ่บ่บ่ผิดจักเทียคันวิ่งนี่บ่พอพลาดจักเทียอ่าล่างบนจะบ่บ่พลาด
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะพ่อให้
เอ อ แมนแมนแมนจะบ่พลาดเลย
ค่ะ
บอกว่าเออวิ่งบนล่างเลย วิ่งบนล่างไปเลย ระหว่างสองตัวนี่นะ
ค่ะ
เออบนล่างบนล่าง จะบ่พลาดถ้าเอาสั้นเออเอาเอาจะจัดให้
เป็นมีมีครับผู้เพิ่นเลขมักเลขตัวเดียวนี่ได้ครับ
เออหลายหลายเออเอาเอาเอากระดาษมาเดี๋ยว
ครับ
ฮะ
เลขเลขวิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ
เออเออเออ
คุณพ่อจะให้เลขวิ่งก่อนเนาะค่ะ
เออเอาเอาจะเฮ็ดเป็นเลขวิ่งบนไว้ก่อนเด้อ
ค่ะวิ่งบน
บนล่างเลยเนาะค่ะ
แมนแมนจะเป็นเลขวิ่งบน
ค่ะ
งวดนี้เนาะงวดนี้วิ่งบนเด้อ
ค่ะ
อ่าวิ่งบนบนล่างพร้อมเด้อระวังสองตัวนี่บนกับล่างเด้อ
ค่ะ
เออ วิ่ง
วิ่งบนล่าง
ตัวใหญ่ๆเด้อคุณพ่อตัวใหญ่ๆเลย
เออ
ถูกแกงอิ่มผมครับ
เขียนตัวแกงยิ้มเลยค่ะ
วิ่ง ทั้งสองตัวนี่บนล่างเลยนะ
ค่ะ
หกบ่ครับ
แมน
ค่ะ
วิ่งหกกับสี่
วิ่งหกกับ
วิ่ง
หกกับสี่นี่วิ่งบนกับล่างนี่
สี่
พลาดบ่ได้งวดนี่เด้อ คือบางหันละเออคือบางหันละพลาดบ่ได้
วิ่งหกวิ่งสี่
แม่นวิ่งหกวิ่งสี่บนล่างไปเลย แล้วถ้าหากว่าจับคู่กันเนาะขันเพิ่นบ่มานำกันเด้ขันมานำกันคือหกสี่ตัวเดียวไปเลย
ค่ะ
เนี่ยคือคืองวดบางหันละ ถ้าเพิ่นมานำกันมันจะเป็นหกสี่ตัวเดียวไปเลย
สี่ตัวเดียวไปเลย
แม่น ถ้าเพิ่นบ่มานำกันต้องวิ่ง
ครับ
คืองวดบางหันเนาะค่ะ
แม่นแม่นเอา วิ่งนี่ นี่คือวิ่งสี่ วิ่งบน
ค่ะ
หรือวิ่งสี่บนล่างสี่ล่างสี่บน หกล่างหกบนวิ่งไปเลย
ครับ
ครับ
เออเอาบาทนี้ นี่บ่ได้ตัวนี้ ตัวร่อง ตัวร่อง คือหาสี่ ตัวร่องหาสี่แล้ว ร่องมากๆก็คือสองสี่ สองสี่กับหนึ่งสี่ นี่ล่าง นี่ล่าง บนมีตัวเดียวแล้วตัวประกอบมันจะเข้าไปอีกคือหกแปด บนเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
เออเอาเอาบนเนี่ยมันจะมีเท่านี้ หกแปดหกสี่ ข้างบน
หกแปดหกสี่
ล่าง แม่นแม่น
หลักหกหกอันหลักอัน
หลักหก เอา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 ให้เบิ้งเอาให้เบิ้งชัดๆเด้อเด้อ
หกหลักสิบนี่ เป็นเป็นบนแม่นบ่จ้า
แมน
ค่ะ
แต่ว่าหกสี่นี่ต้องซื้อบนซื้อล่างน้ำเด้อ หกสี่ตัวหกสี่นี่ห้าสี่นี่ตัวร่องมันเป็นห้าสี่ตัวติดกัน หกสี่ห้าสี่นี่
พี่น้องเห็นบ่เนาะครับถ้าเห็นก็
ซื้อ บนล่างไปเลย
หกสี่ห้าสี่สองสี่หนึ่งสี่
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
แมน แต่ว่าวิ่งนี่วิ่งนี่หกกับสี่นี่ทิมบ่ได้เด็ดขาดคืองวดว่าหันละบอกว่าสองกับห้าทิมบ่ได้เอาไปใส่กระสร้างต้องทิมบ่ได้ สองกับห้า งวดนี้ก็คือหกกับสี่ทิมบ่ได้
บนนี้หกแปดกับหกสี่แม่นบ่จ้า
บนหกแปดหกสี่
แมน
หกแปดกับหกสี่
นะครับเน้น
วิ่งบน งวดนี้หกอยู่หลักสิบเนาะครับ
แมน
สี่อยู่หลักหน่วย
อยู่หลักหน่วย
ครับ หกอยู่หลักสิบสี่อยู่หลักหน่วยครับนี่แหละครับพี่น้องก็เบิ่งตามนี่ พี่น้องแคปเอาไว้ครับไปเป็นแนวทางเลยครับ จดไว้แคปไว้ครับ
สำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้าเทิงบนเทิงล่าง
ครับ
สำหรับเลขหลักนะครับ เพราะว่าเราเน้นให้สองหาแม่นบ่ครับจำได้บ่ครับ
ครับ แมนแมนแมนเด่นให้สองหา
ครับ ปรากฏว่าล่างออกสองสามบนออกหาศูนย์
บอก แมน
งวดนี้ก็เน้นหกสี่สี่หก แม่นบ่ครับคือจังใดครับ
แมนแมนเด่นหกสี่
ครับ
หกสี่สี่หกนี่แหละ
ครับ ครับ
บนที่ครับ
คู่แมนบนล่างบน
ค่ะ
โอ้บนล่างบนล่างครับ
กระซัง วิ่งก็ตามต้องทิมซีบ่ได้เด็ดขาด
บนล่างเลย ตกเก่งเลยเนาะค่ะ
โอ้มันจังไดก็ต้องติดซีตีครับ
แมนแมนมันใจสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยซีนี่ทิมบ่ได้เด็ดขาด
อ๋อ
มั่นใจสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทีมบ่ได้ก็คือสี่เนาะค่ะพ่อ
เออ
ก็คือวิ่งนี่สิเป็นเน็ต
วิ่งสี่กับหกเลยล่ะ
ไป
งวดนี้นะ
วิ่งหกกับสี่แต่ว่าที่เน้นๆก็คือสี่เนาะค่ะ
เออสี่แมน เอา
หกเก้าหกแปดหกสี่หกห้าหกสองหกหนึ่ง เก้าสี่ แปดสี่หกสี่ห้าสี่สองสี่หนึ่งสี่มันบ่ครับสุดท้ายหนึ่งสี่
ครับครับหนึ่งสี่สุดท้ายมือ
สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อมัคทายกนะครับเรากับบ่ธรรมดานะครับ อ่า ถึงสิบ่เข้าตัวจับคู่กับเข้าลักอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
เบิ่งงวดนี้จะเป็นยังไงนั่นพ่อมัคทายกมีความมั่นใจสูงปานใดครับ
ครับ ก็มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย บอกว่าซีเลยเป็นตัวอย่างเลย
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ซีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะเออซีนี่
สี่เป็นตัวอย่างนะครับเนาะ
หนีบ่ได้แท้ๆซีนี่คิดว่าบ่ล่างกับบน
ครับ
อืม
เออซีนี่ตรงมากเนี่ย
มั่นใจที่สุดก็คือสี่เนาะค่ะ
แม่น
สายวิ่งนะคะ
เพราะว่า เลขหลักของเราเนี่ยบ่ท่านผิดจักเทื่อเนาะครับเลขหลักนี่นะครับ
แม่นแม่นแม่นเลยครับจะบ่บ่ผิดเลยล่ะคันหากวิ่งนี่จะบ่พลาดเลย
ขอบคุณพ่อมัคทายกหลายๆด้วยครับเด้อ
เพียงแต่ว่าจับคู่ใส่กันบางครั้งก็บ่ถูกเพราะว่ามัน มันก็แล้วแต่คือเขาว่าล่ะ
ค่ะ
ผู้เว้าอยู่บางเออผู้อันเว้าก็อยู่ในป่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผู้หมุนก็อยู่บางกอกพุ่นผู้บอกก็อยู่ในป่ามันก็อยู่คนละทีบกันก็เออคันหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
อืม
ถ้าจะผิดพลาดก็คือจะผิดพลาดจับคู่
ครับ
แต่ถ้าเลขวิ่งนะคะไม่มีพลาดแน่นอนเนาะค่ะ
แมน แมน ถ้าเรียกวิ่งจะบ่พลาด อ่าถ้าพลาดจับคู่มันก็ถ้าเป็นของธรรมดาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออเพิ่นหมุนมากก็จังใดเฮาก็อยู่จังใดมันก็คนละทีบกัน
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณพอแกนด้วยค่ะที่
อ่าอ่าครับ
ครับครับ
แบ่งปันแนวทางให้ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนเนาะค่ะ
ครับครับเอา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 หนึ่งกันยายน
ขอบคุณค่ะ
สองห้าหกสี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
ครับพ่อมัคทายกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของคุณพ่อแก่นนะคะ มัคทายกเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าจับคู่อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเลขวิ่งนะคะ จะบ่ให้พลาดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาคุณพ่อเพิ่นก็ให้สองกับห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้คุณพ่อให้หกกับสี่นะคะ แต่ว่าเน้น ก็คือสี่คุณพ่อเพิ่นว่ามั่นใจว่าสี่ ทั้งบนทั้งล่างห้ามทิมเนาะค่ะ นี่นะคะ ค่ะทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขว่าเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผิดถูกกายาวากันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะก็ เก็บไว้เนาะค่ะ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอร์ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ แอร์ก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีถูกหวยด้วยเงินในงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม